สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คือแนวคิดเบื้องหลังการทำสมาธิที่เรียกว่า Space Time Meditation ซึ่งพัฒนาโดยดรโจดิสเพนซาเราจะอ้างอิงจากวิดีโอแนะนำของท่านเลยนะคะ
ครับผม
เป้าหมายวันนี้คือเจาะลึกไอเดียหลักๆนะคะว่าทำไมเขาถึงบอกว่าการฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราก้าวข้ามเอ่อข้อจำกัดของโลกสามมิติ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกบริสุทธิ์ หรือว่าเชื่อมกับสนามพลังงานรวมอะไรแบบนี้
ครับ ที่เรียกว่า Unify Field เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ย้ำนิดนึงนะคะว่าเราคุยเรื่องคอนเซปต์กัน ไม่ได้จะนั่งสมาธิกันตอนนี้เนาะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะงั้นเริ่มเลย จุดแรกที่ดรโจเน้นมาก ๆ เลยคือ ต้องต้องตั้งใจดึงความสนใจออกจากสิ่งภายนอกก่อน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราเอง ความรู้สึกต่างๆ คนของสถานที่ หรือแม้แต่เวลา
ใช่ครับ คือต้องออกจากสิ่งที่คุ้นเคยให้หมดก่อน เพื่อจะเข้าไปอยู่ในเอ่อปัจจุบันขณะจริง ๆ แนวคิดที่เขาใช้คือ nobody no one no thing nowhere in no time
อือหือ เป็นไม่มีใคร ไม่มีอะไร ไม่มีที่ไหน ไม่มีเวลา
ครับ เพื่อให้เหลือแค่เอ่อการตระหนักรู้เลย awareness เพียวๆ เลย
แล้วพอเราทำแบบนั้นได้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ครับ พอก้าวข้ามประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ไปแล้วเนี่ย ดรโจอธิบายว่ามันเหมือนเราเปิดเข้าสู่เอ่อพื้นที่ว่างสีดำที่มันไร้ขอบเขต infinite black space ที่เขาเรียกนะครับ
พื้นที่ว่างสีดำฟังดูว่างเปล่าจังเลยค่ะ
อ่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความว่างเปล่าซะทีเดียวนะครับ แต่มันคือที่อยู่ของสิ่งที่เรียกว่าสนามพลังงานรวมหรือ unified field
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ประเด็นคือสนามพลังงานเนี้ยเราไม่ได้เห็นหรือจับด้วยตา หู จมูก ลิ้น กายแบบเดิมๆ มันเป็นเหมือนความถี่ เป็นข้อมูลที่เราจะสัมผัสได้ด้วย การตระหนักรู้ที่มันขยายออกไปเท่านั้น
หมายถึงต้องใช้ awareness สัมผัสเอา
ใช่ครับ แล้วพอเราเชื่อมต่อกับการตระหนักรู้นี้ได้เนี่ย ความรู้สึกว่าเราแยกกับสิ่งอื่นมันจะค่อยๆ ลดลง มันจะเกิดความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันหรือ oneness ขึ้นมา
เพราะในสนามพลังงานนั้นทุกอย่างเชื่อมกันหมด
ประมาณนั้นเลยครับ มันไม่มีการแบ่งแยกเหมือนในโลกกายภาพที่เราชินกัน มันเป็นสภาวะที่รู้สึกเติมเต็มจากข้างใน
น่าสนใจค่ะ แล้วมีแนวคิดเรื่องมิติเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ จาก space time ไป time space
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดที่สำคัญ คือการเปลี่ยนจากมิติ space time ที่เราคุ้นเคย ที่ทุกอย่างถูกจำกัดด้วยสถานที่และเวลา ไปสู่มิติที่เรียกว่า time space อันนี้เป็นศัพท์เฉพาะของเขาเลย
Time space นี่มันมันต่างจาก space time ยังไงคะ
อธิบายง่ายๆ คือ time space เหมือนเป็นมิติที่ทุกความเป็นไปได้ทั้งหมด มันดำรงอยู่พร้อมกันเลย ในปัจจุบันขณะที่เป็นนิรันดร์ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคตแบบเส้นตรง
โอ้เหมือนเหมือนเราเข้าไปในที่ที่ทุกเวอร์ชันของอนาคตมันมีอยู่แล้ว
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ เหมือนห้องสมุดใหญ่ ๆ ที่เรื่องราวทุกแบบมีอยู่แล้ว รอให้เราเลือกเข้าไปสัมผัส ไม่ได้เรียงตามลำดับเวลา
แล้วเราจะเข้าถึงมิติ time space ที่ว่านี้ได้ยังไงคะ มันดูเอ่อเข้าถึงยากจัง
ครับ เทคนิคหนึ่งที่ดรโจแนะนำคือการเปลี่ยนจุดที่เราเอาการตระหนักรู้ไปวาง จากเดิมที่เราอาจจะโฟกัสที่ร่างกาย เช่นรู้สึกถึงแขนถึงขา
ค่ะ
ให้เปลี่ยนไปรับรู้ถึงพื้นที่ว่างที่ร่างกายส่วนนั้นๆ มันดำรงอยู่แทน
พื้นที่ว่าง เช่น ยังไงคะ
เช่น แทนที่จะรู้สึกถึงคอของเรา ก็ให้เปลี่ยนไปรู้สึกถึงพื้นที่ที่คอมันอยู่ตรงนั้น หรือพื้นที่ว่างรอบๆหัวเราเนี่ยครับ
อ๋อ คือรับรู้ space แทนที่จะรับรู้ object
ใช่เลยครับ เป้าหมายคือช่วยให้เราคลายการยึดติดกับความเป็นก้อน หรือเนื้อ แล้วหันไปรับรู้ในเชิงพื้นที่ หรือพลังงาน ซึ่งก็น่าจะทำให้เชื่อมกับสนามพลังงานรวมได้ง่ายขึ้น เป็นการฝึกรู้สึกถึงสิ่งที่ละเอียดกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ พอเราวางกาย วางสิ่งรอบตัว แล้วก็ฝึกรับรู้พื้นที่ว่างแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่เหมือนเป็นหัวใจหลักเลยหรือเปล่าคะ การ reconditioning
ใช่ครับ ตรงเนี้ยสำคัญมาก คือการปรับสภาวะร่างกายและจิตใจใหม่ มันไม่ใช่แค่การทำใจให้สงบเฉยๆนะครับ แต่มันคือการสอนร่างกายเราให้รู้สึกถึงอารมณ์ดีๆ ที่เราอยากมี
สอนให้รู้สึก หมายถึงทำให้รู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเหรอ
ถูกต้องครับ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้เลย
โห มีตัวอย่างไหมคะว่าต้องรู้สึกถึงอะไรบ้าง
มีเยอะเลยครับ เช่น รู้สึกถึงความกล้าหาญ ความเป็นอัจฉริยะ อิสรภาพ ความมั่นคง แรงบันดาลใจ ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ความสมบูรณ์พร้อม
อืม
คือต้องจงใจสร้างความรู้สึกพวกนี้ขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดถึงมัน
ค่ะค่ะ ไม่ใช่แค่คิดแต่ต้อง feel มันจริง
ใช่ครับ แล้วการทำซ้ำๆเนี่ย มันจะไปสร้างวงจรใหม่ในระบบประสาท ให้ร่างกายกับจิตใต้สำนึก เริ่มเชื่อว่านี่คือสภาวะปกติใหม่ของเรา
ๆ เหมือนเรากำลังจูนคลื่นตัวเองใหม่
ใช่เลยครับ เป็นการจูนคลื่นความถี่ทางอารมณ์ ให้ตรงกับอนาคตที่เราอยากได้ ไม่ต้องรอให้เหตุการณ์เกิดก่อนแล้วค่อยรู้สึก แต่ดึงความรู้สึกของอนาคตนั้นมาสัมผัสเดี๋ยวนี้เลย
เพื่อให้ร่างกายกับจิตใจยอมรับว่านี่คือความจริงใหม่ของเราแล้ว
ครับผม แล้วพอจบกระบวนการฝึกสร้างความรู้สึกเหล่านี้แล้วเนี่ย ดรโจจะปิดท้ายด้วย
ด้วยอะไรคะ
ด้วยความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude ครับ
อ๋อ ความขอบคุณ
ท่านมองว่านี่คือสภาวะสูงสุดของการเปิดรับหรือ receivership เหมือนเราส่งสัญญาณขอบคุณสำหรับชีวิตใหม่ ประสบการณ์ใหม่นั้น ล่วงหน้าเลย ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงซะอีก
เป็นการตอกย้ำความตั้งใจด้วยพลังบวกขั้นสุดยอด
ครับ ประมาณนั้นเลย
สรุปจากการคุยกันวันนี้เรื่อง Space Time Meditation เนี่ย สิ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญมาก ๆ ก็คือ พลังของการตระหนักรู้ที่เราเอาไปจดจ่อ กับการที่เราตั้งใจสร้างสภาวะอารมณ์ที่เราเลือกขึ้นมาเอง
ครับ
ซึ่งตามแนวคิดนี้เขาเชื่อว่ามันมีพลังพอที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตหรือเป็นความจริงของเราได้เลย จากข้างในสู่ข้างนอก
ใช่ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อนะครับว่าถ้าหลักการสอนร่างกายให้รู้สึกถึงสิ่งที่ต้องการล่วงหน้าเนี่ย
ฮะ
มันใช้ได้ผลในการทำสมาธิแบบนี้จริง ๆ แล้วเราจะเอาไอเดียคล้ายๆ กันนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนอกห้องสมาธิได้ยังไงบ้าง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในด้านอื่น ๆ อันนี้น่าคิดต่อมากๆครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ